ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงที่2นะฮะผมยังอยู่กับอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินฮะ ท่านเป็นนักวิชาการทางด้าน ดาราศาสตร์อีกท่านหนึ่งคืออาจารย์คณัชชัยธนทวิพันธ์คุณฮะ ท่านเป็นกรรมการของมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับวันนี้กำลังคุยกันถึงเรื่องดวงจันทร์ นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูกิจกรรมของคนในวงการโหราศาสตร์ครับเชิญฮะ
ครับผมครับสำหรับกิจกรรมนะครับผมดีๆนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะครับก็จัดให้มีกิจกรรมดีๆนะครับเริ่มต้นที่การบรรยายพิเศษนะครับฟรีนะครับ ทุกวันเสาร์นะฮะสำหรับเสาร์วันนี้นะฮะก็คือวันที่ 16 มกราคมครับก็จะจัดให้มีการบรรยายเรื่องโหราศาสตร์ระบบธาตุนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับ 2 ชั่วโมงเต็มนะฮะ โหราศาสตร์ระบบธาตุจักรราศีและคู่ดาวนะครับอันนี้จะอบรมโดยท่านอาจารย์อานานัทนะครับสันคชาแล้วก็ผมนะครับคณัชชัยธนทวิพันกุลนะครับท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะครับท่านให้เกียรติเป็นพิธีกรนะครับจะจัดให้มีการอบรมที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับใกล้กับแยกเทวกรรมนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเรื่องของการอบรมโหราศาสตร์ไทยฟรีนะครับอันนี้จัดให้มีนะครับทั้ง3โครงการนะครับก็เริ่มต้นที่โครงการบางขุนนนท์นะฮะจะจัดให้มีทุกวันพุธนะครับตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับส่วนวันพฤหัสบดีก็จะจัดที่โครงการวัดโสมนัสนะครับ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับส่วนวันอาทิตย์นะฮะก็จะจัดขึ้นที่โครงการวัดราชนัดดารามซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานแห่งแรกนะครับ จะจัดให้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับอันนี้ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมทั้ง2กิจกรรมนี้นะครับท่านใดที่สนใจสะดวกที่ไหนก็เรียนเชิญครับ แล้วก็สมาคมของเรายังมีศาสตร์ต่างๆนะฮะให้ท่านได้เข้ามาศึกษาเข้ามาอบรมนะครับก็มีทุกศาสตร์ทุกแขนงนะครับผมก็สอบถามกันมาได้ที่เบอร์นะครับของสมาคมครับท่านอาจารย์ครับ
ครับก็โดยสรุปกันแล้วกันว่า
ครับ
นะครับสมาคมเราเนี่ยคือสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะฮะก่อตั้งมาก็40กว่าปี
ครับ ครับ
นะครับก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็พอสมควรนะอาจารย์เกตอายุเท่าไหร่
40 ไปปลายแล้วครับ
ครับ นะ
หลายฝนแล้วฮะหลายฝนหลายหนาวแล้ว
อายุประมาณสมาคม
ครับ
นะตอนนี้ก็มีสำนักงานแห่งใหญ่
ครับ
นะอยู่ตรงวัดราชนัดดารามวรวิหาร นะครับก็ใช้พื้นที่ของวัดนะฮะใกล้ๆโลหะปราสาทที่สวยๆนะฮะแล้วก็ ยังใช้พื้นที่ของโรงเรียนวัดราชนัดดาด้วย
ครับ
นะครับนอกจากนั้นก็มีโครงการ ของสมาคมและเป็นที่ตั้งสำนักงานมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ อยู่ที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่าย
ครับ
นะฮะใกล้วัดโสมนัสวิหาร นอกจากนั้นก็ยังมีอีกแห่งหนึ่ง นะฮะนะครับอยู่ที่สามแยกบางขุนนนท์นะครับ ตรงนั้นเป็นที่ตั้งของมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะครับทั้ง3แห่งนี้ ก็ให้บริการ นะฮะ ประชาชนก็แล้วกันเผยแพร่วิชาโหราศาสตร์ และก็ศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับส่งเสริมกิจกรรมวัฒนธรรมอันดี สวัสดิการและการสังคมสงเคราะห์นะฮะ
สืบต่อไป
และก็ส่งเสริมสัมพันธภาพกับสมาคมโหรนานาชาติด้วย
ครับ
นะครับก็สนใจสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะฮะ3แห่ง
ครับ
อาจารย์เกียรติรู้ไหม3แห่งอยู่ที่ไหน
ครับ
นะฮะอยู่ที่วัดราชนัดดา1 อยู่ที่ข้างวัดโสมนัส2 นะฮะเป็นตึกแถว
ครับ แล้วก็
นะฮะใกล้วัดนะก็ไม่ใช่ไปเดินอยู่ข้างๆวัดแล้วจะไม่เจอ
ครับ
นะ แล้วก็ที่โครงการบางขุนนนท์
บางขุนนนท์ครับ
นะตรงสามแยกนะครับมาสู่อาสาฬหะ อาสาฬหะเนี่ย นะฮะ เป็นวันที่ คล้ายวันที่พระพุทธองค์ นะฮะ ประกาศพระศาสนา เป็นการแสดงพระ ธรรมเทศนาครั้งแรกใช่ไหม
ครับครับ
นะฮะพระธรรมเทศนานั้นคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นะครับ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยเป็นการนำเสนอกันแล้วกันนะฮะ เรื่องของ
อริยสัจสี่ครับ
นะฮะอริยสัจสี่แล้วก็เสนอแนวทางใหม่ด้วย
ครับ
นะครับก็คือ ท่านจะปฏิเสธ นะปฏิเสธไอ้ทางที่มันสุดโต่ง นะฮะสองสาย
ครับ
นะฮะไม่ใช่สาย60กับสาย2นะฮะ
ครับ
สายปฏิเสธสองสายคือสายแรกก็คือสายที่มันตึงเกินไป
ครับ
นะฮะอย่างที่พระองค์ไปบำเพ็ญทุกขกริยาอย่างเนี้ย เนี่ยถือว่าเป็นทางเดินที่มันตึง เกินไป นะฮะหรือที่พระองค์เคยอยู่ในพระราชวัง นะเสวยสุข แวดล้อมไปด้วย นางสนมอะไรอย่างเนี้ยอยู่ปราสาทสามฤดูอะไรอย่างเนี้ยนะฮะ
ครับ
ตรงนั้นมันก็หย่อนเกินไปไง
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ย พระองค์ก็พบทางสายใหม่ นะฮะทางสายใหม่นั้นคือทางสายกลาง นะที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา นะครับ เมื่อพระองค์รู้นะฮะก็คิดที่จะโปรดนะฮะสรุปแล้วโปรดนะ
ครับโปรดครับ
ฮะตัดสินใจอยู่หลายนาทีทีเดียว นะฮะโปรดก็ตั้งใจที่จะโปรดใคร ตอนแรกเนี่ยตั้งใจที่จะโปรดท่าน อาลาลดาบส
ครับ
นะฮะกับท่านอุทกดาบส
ครับซึ่งเป็นอาจารย์ครับ
ซึ่งเป็นอาจารย์ นะฮะแต่ปรากฏว่า
ท่านเสียชีวิตไปก่อนครับ
ได้ข่าว
ครับ
หรือรู้นะฮะ
ครับ
ว่าท่านถึงแก่กรรม นะฮะคือเสียชีวิตนั่นแหละ
ครับ
นะฮะไป ก่อนนั้นแล้วนะฮะ ก็เลยนึกถึง บุคคล นะฮะ5 คน ที่เคยปรนนิบัติวัดถาก
ครับ
นะฮะที่เคยมาดูแลไอ้5 คนนั้นมีใครบ้างอาจารย์
ครับที่เรียกว่าปัญจวัคคีย์นั่นเองนะฮะท่านแรกก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะนะครับแล้วก็ท่านวัปปะนะฮะแล้วก็ท่านภัททิยะนะฮะท่านมหานามะแล้วก็ท่านอสิชิครับผมครับ
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
ท่านเหล่านี้ก็จะบรรลุธรรมไล่กันครับครับ
ครับ ก่อนที่จะบรรลุธรรมนี่เดี๋ยวต้องมาไล่เรียงกันนิดหนึ่ง
ครับฮะ
นะฮะ
ครับ
นะครับ ปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนี่ยล้วนมีประวัติ นะฮะ ของแต่ละท่านนะฮะ อย่างท่านโกณทัญญะหรือพราหมณ์โกณทัญญะเนี่ยนะฮะ ท่านเคยเป็นผู้พยากรณ์ นะฮะผู้พยากรณ์ พระราชโอรสนะฮะ ตอนนั้นยังไม่ขนานพระนามด้วย นะฮะ ตอนที่มีอายุได้แค่5 วัน นะฮะ ที่บอกว่าเชิญพวกพราหมณ์ พวกปุโรหิตโหราจารย์มาใน พระราชสำนักนะฮะที่บอกว่าเชิญมา 108นะฮะ
ครับ
ล้วนแต่เป็นผู้มีความรู้ในการพยากรณ์นะ
ครับ
108นะฮะแต่ผมว่าน่าจะ109กันนะ ครับ
ครับ
แต่ว่าโดยสรุปแล้วประมาณ108 108แล้วคัดลงให้เหลือกี่คน นะฮะ ก็เหลือ8คน
ครับเหลือ8คน
8 คนหนึ่งใน8นั้นมีโกณทัญญะอยู่ด้วย นะโกณทัญญะเป็นพราหมณ์ที่อายุน้อย นะเป็นบัณฑิตที่จบมาใหม่ๆว่านั้น
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ย พราหมณ์ท่านอื่น นะครับ7 คนที่อาวุโสนั้นพยากรณ์เป็น2ไหน นะฮะ นะครับไปหาอ่านได้ นะฮะแต่ท่านโกณทัญญะท่านพยากรณ์เป็นคติเดียว
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยจะเห็นรูปตอนท่านพยากรณ์เนี่ยท่านจะชูขึ้นมานิ้วเดียว นะฮะท่านพยากรณ์เป็นคติเดียวเป็นหนึ่งเดียว นะฮะด้วยความมั่นใจ นะครับก็พยากรณ์ว่า พระโอรสนะฮะ จะต้องออกบรรพชา สถานเดียว แล้วก็จะสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นศาสดาเอกของโลกอย่างแน่แท้นะฮะแล้วก็สั่งสอนเวไนยสัตว์ให้รู้ตาม นะฮะไม่มีศาสดาอื่นยิ่งกว่า
ครับ
นะฮะและผลของคำพยากรณ์ท่านมันเป็นจริง นะฮะท่านก็มีโอกาสได้เป็นพระอาจารย์ด้วย นะของพระราชโอรสนะฮะตอนหลังก็เลย ได้ข่าว นะฮะ ว่าหนีออกบรรพชา
ครับ
นะก็นึกว่าตัวเองทายถูกไง ก็เลยไปชวนพวกพราหมณ์ที่ร่วมพยากรณ์
ครับ
นะฮะ7 คนนั่นน่ะ ที่เคยร่วมพยากรณ์แต่ปรากฏว่า7 คนนั้นเป็นไง ตายหมด เพราะตอนพยากรณ์เนี่ยอายุเยอะครับ ก็เลยไปชักชวน
ครับ
ลูกหลานพราหมณ์นะฮะ ก็ทำท่าจะไม่มากัน
ครับ
นะชวนแล้วไม่มานะฮะโกฏัญญะก็ใช้ศิลปะ นะฮะ ก็บอกว่าเนี่ยถ้าบิดาท่าน นะฮะ อยู่ นะฮะบิดาของท่านก็คงจะออกบวชร่วมกับเรา นะฮะโน้มน้าวจิตใจนะ
ครับ จิตวิทยา
จิตวิทยาก็เลยทำให้พวกลูกหลานพราหมณ์ นะฮะตัดสินใจออกบวชตามแค่4 คน
ครับ
ที่จริง7 คนเหลือ4 คนเนี่ยมันยังไม่เต็มที่นะ
ครับ
แต่รวมกันแล้วก็ได้5กันแล้วกันโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะแล้วก็อัสสชินะฮะ แล้วก็ ออกบวชตามเข้าไปปรนนิบัตินะฮะ จนกระทั่งว่าพระพุทธองค์บำเพ็ญทุกขกิริยาและเลิกทุกขกิริยา นะฮะมาเสวยพระกยาหาร
ด้วยทางสายกลางนั่นเองครับ
นะฮะ นะฮะแล้วพราหมณ์ทั้งหลายก็เลยหนี
ครับ
หลีกลี้ นะฮะบอกว่าไม่เอาด้วยแล้ว นะฮะยังไงก็ไม่หลุดพ้น
ครับ
นะฮะ การที่หลีกลี้ออกมานะฮะพระองค์ก็มีเวลา นะฮะได้บำเพ็ญเพียร นะฮะก็เดินไปและค้นพบทางสายกลาง นะฮะก็เลยมา คิดบอกว่าเนี่ยควรจะโปรดปัญจวัคคีย์ นะครับอุตส่าห์เดินมานะ ฮะ ตรัสรู้เนี่ยวันเพ็ญกลางเดือน
ครับ
6พระจันทร์เสวยวิสาข
วิสาขะฤกษ์ ครับ
นักษัตรฤกษ์
ครับ
นะฮะนักษัตรฤกษ์ตัวนั้นเป็น ฤกษ์ที่
ครับ
16นะฮะ
ในทางโหราศาสตร์ถือเป็นเพชฌฆาตฤกษ์ครับ
ใช่เพชฌฆาตฤกษ์นะฮะ
ครับ อยู่แถวราศีตุลนะฮะ
2 เดือน
ครับ
นะฮะ2 เดือน
ครับ
นะครับอาจจะเดินไม่เต็ม2 เดือน
ครับ
นะเพราะมัวแต่ทำอย่างโน้นอย่างนี้ด้วยไง นะฮะ ก็มาจนกระทั่งถึงวันเพ็ญกลางเดือน
การเดือน8ครับ
8ก็มีโอกาสได้เทศนาอริยสัจสี่คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยนะฮะ ที่จริงมันมีเนื้อหาสาระและมีท่วงทำนอง นะฮะ ผมว่าเนี่ย ครับ มีท่วงทำนองแล้วก็มีเนื้อหาสาระนะฮะ ของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอยู่ไงนะฮะที่จริงผมฝึกสวดมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแต่อาจารย์เกต ช่วยอ่านภาษาไทยนะ
ครับ
ผมอ่านภาษา บาลีให้ฟัง
ครับ
นะฮะ ท่านใช้คำว่า อิดังโคปานะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา ยาติปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง อัปปิเยหิ สัมปโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปโยโคทุกโข ยัมปิชัมโนลปฏิตัมปิทุกขัง สังคิเต ปัญจุบาดานักขันธา ทุกขา
ครับ
นะฮะช่วยแปลให้ฟังหน่อย
ครับอันนี้ก็คือ
แปลตามแบบนะ ครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของทุกข์นะครับผมท่านพระพุทธองค์ก็ท่านกล่าวไว้ก็บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ข้อนี้แลของจริงแห่งอริยสัจ คือทุกข์แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์แม้ความเจ็บป่วยก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์แม้ความโศกความเศร้า ความรำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ครับ
ครับ อิดังโคปานะภิกขเว อิดังโคปานะภิกขเว ดุขสมุทยัม ยัมอริยสัจจัม ยายัมตัณหา โปโนภวิภา นันดิราคสหกตา ตัตระตัตราภินันดินี ไสยาธิดัม กามตัณหา ภวตัณหา วิภาวตัณหา สังเกต
ครับอันนี้ก็พูดถึงทุกขสมุทัยนะครับผมก็ท่านก็ทรงโปรดว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ข้อนี้แลของจริงแห่งอริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ให้เกิดขึ้นความทยานอยากนี้ใดคือตัวตัณหาทำความเกิดอีกเป็นไปเกิดความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินเพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความทยานอยากในกามคุณอารมณ์ความทยานอยากในความอยากมีความอยากเป็นความทยานอยากให้ ในความทยานอยากในความไม่อยากมีไม่อยากเป็นครับ
ครับนี่ก็เป็น ทุกขสมุทัยนะฮะทุกขสมุทัย
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะเดี๋ยวติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ